ทุกคน ดู โคตรเช้า ผมก็ยังไม่ได้ตัดครับทุกคนแต่ไปแข่งแล้วครับ ว้าวเช้าจริง ตื่นมาตี 4:30ครับ รอเพื่อนๆก่อนครับเพื่อนๆยังไม่มา ต่างคนต่างรอเพื่อนครับ เพื่อนก็ยังไม่มาครับรอนานแล้วเนี่ย
Keeping it coming, I'm keeping it coming. I should put some ice on my baby. Don't care about no price for my baby.
ล่าสุดก็มาโอ้ยที่กล้องแม่งเบลอร์ล่าสุดก็มาครบแล้วครับ ตังเพื่อน ดีดิฮิตทำดีๆดิ หนึ่งสองเฮ้ยคน
เอาสมุดมึงมา
เพื่อนๆ ไป
เอาละ
สู้เต็มที่ครับ กล้องไม่ควรโฟกัสอ่ะ น้องดู อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ตอนนี้พวกผมอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับเหลืออีกประมาณสัก5 กิโลจะถึงครับ ครับถึงแล้ว
ครูครับแต่ไม่มีหรอ
ก็คือโฟกัสวะ
ถ่ายนี่แจ้งตำรวจ
ถึงแล้วเพื่อน
ให้กูจำอะไร
ถึงแล้วถึงแล้ว
มิกมึงจำด้านข้าง
จำนะข้างกูจำได้เหรอ
ด้านข้างจำได้ใช่ไหมแล้วจำส่วนปีกท้ายหลัง
เออ
มึงจำอะไรบ้าง
ไม่จำอะไรสักอย่าง
ไปกินข้าวไปกินข้าว อะไรมีเพื่อนอะไรปะ
เฮียอะไร 1 ล้าน
เฮ้ย
ไม่กินเลย
บ่แซ่บอ่ะ
ผัดด้วยผัดด้วย
อะไร
นานเลย
โดนไปอีกไปอีกไปอีกโดน เอาอีก
สรุปผมได้ที่หนึ่งครับทุกคน
หนึ่งแค่แถว
จากนั้นก็ชนะอย่างน้อยก็มี8โรงเรียนก็ชนะ4โรงเรียนนะครับ จริงเกิน สรุปแม่งได้ที่4ครับทุกคน ผมว่าทีแรกผมหวังว่าจะได้ที่โหล
โคตรขาว
กลับบ้านครับทุกคนกลับบ้าน กลับบ้านละ แค่นี้พอใจแล้วครับ ไปกลับบ้าน
ที่เลยหางแถวดิ
ที่โหลท้ายแถว
หน้ามือจังวะ
แต่ก็ได้ที่สี่ครับ
โชว์ skill การกินนะครับ
ซูมปะ
ซูมอยู่ตอนนี้ซูมอยู่
พอละ